ใบใหม่นะคะ แตกออกมาต้นแข็งแรงมากดูลำต้นแทงออกมาแล้วนะคะ ดูใบเก่านะคะเขาโทรมแบบนี้เลยวิธีนี้นะฟื้นฟู พืชผักสวนครัวนะคะ ที่โทรมๆได้เลยค่ะ หนาแน่นเลยนะคะ มีหน่อมีหลอดนะคะมีต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะและที่สำคัญดินร่วนซุยมาก ทำแค่ถังเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบำรุงได้ทั้งสวนเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ มีสาระดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมมือใหม่นะคะ ที่อยากจะทำปุ๋ยไว้บำรุงต้นไม้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำสูตรไหนนะคะ มาทำวิธีนี้สูตรนี้ง่ายมากๆนะคะ หาของก็ง่ายในบ้านเรานี่แหละนะคะ ลงทุนน้อยนะคะ ประหยัดแต่ได้ผลเกินร้อยค่ะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ แล้วก่อนที่จะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันรับชมพร้อมกันเลย ว่าทำอย่างไรกันจ้า มาดูกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ มือใหม่มาทำตามแม่จิ๋มเลยนะ เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะคะ ทุกส่วนเลยตั้งแต่รากนะคะ ใบยอดนะคะ แล้วก็ดอกด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีของที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี นี่เลยนะคะ น้ำซาวข้าวนี่แม่จิ๋มเก็บไว้3วันแล้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นเริ่มออกแล้วเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ วิธีเก็บนะคะคุณผู้ชมต้องหาฝาปิดไว้นะ ไม่งั้นแมลงนะคะ แมลงวันนะคะ จะมาไข่แล้วก็จะมีตัวหนอนนะ ถ้าเก็บไว้ได้หลายวันนะ แต่ถ้า มีน้ำซาวข้าวเยอะๆนะคะ ก็ใช้วันต่อวันได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็3วันก็ใช้ได้นะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มหน่อยว่าเก็บไว้รวมๆกันหลายวันใช้ได้ไหมได้ค่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่หลายวันแล้วจุลินทรีย์เริ่มทำงานใช่ไหมคือการหมักนั่นแหละนะคะเขาจะมีความเข้มข้น วิธีใช้เราก็ผสมกับน้ำให้เยอะหน่อยนั่นเองนะคะ เพื่อเจือจางเนาะ จะมีผลต่อพืชต้นเล็กๆนะคะ บางทีอาจจะทำให้ใบเหลืองได้นะคะ ถ้ามันเข้มข้นมากเกินไปนะคะ นี่คือข้อควรระวังนะคะ แต่ถ้าสดใหม่ไม่เป็นไรต้นเล็กต้นใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะคะไปค่ะน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสนี่ดีต่อพืชอย่างไรนะคะ ช่วยเร่งการแตกยอดใบนะคะ ป้องกันโรคต่างๆ โรครากเน่าโคนเน่าโรคแคงเกอร์ใบหยิกใบงอนะคะ ที่เกิดจากเชื้อรานั่นเองนะคะ ดีมากๆเลย เราสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเหมือนกันนะคะ วิธีการทำเนาะแม่จิ๋มก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ ใช้น้ำเนี่ย1ขวดนะคะ1ลิตรถึงลิตรครึ่งนะคะทำได้เลยแล้วก็ใส่ปูนแดงกินหมากนะคะ1ช้อนโต๊ะเนี่ยลงไปเขย่าเขย่าขวดค่ะ ละลายก็ได้นะคะเนี่ย เขาก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็วางทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะ รอให้ตกตะกอนตกตะกอนเราก็กรองเฉพาะน้ำใสๆก็จะได้แบบนี้นะคะ มาใช้งาน นี่จะมีประโยชน์มากๆนะคะ ต่อไปค่ะ กระตุ้นระบบรากนะคะ ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เขาจะ ดีต่อระบบรากนะคะ ช่วยให้รากเขาแตกดีนะคะ รากแข็งแรงต้นก็แข็งแรงใบยอดมาหมดเลยนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ต่อไปค่ะ เพิ่มวิตามินให้เขานิดนึงนะคะวิตามิน B รวม B3 B5 B6 B12 นะคะนี้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะนี่แม่จิ๋มจะใช้ประจำเลย ต้นไม้ช่วงหน้าร้อนนี่จะได้สดชื่นนะคะ ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะ ใบเขาจะเขียวงามนะคะ ดีต่อระบบรากแล้วก็ใบค่ะ ไม่มีน้ำซาวข้าวแล้วค่ะแม่จิ๋มได้ไหมได้นะคะ ใช้น้ำเปล่าก็ได้แต่ว่าประสิทธิภาพมันจะไม่ดีเท่ากับน้ำซาวข้าวนะคะ หรือไม่มีน้ำปูนใสได้ไหมคะแม่จิ๋มก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใส่น้ำปูนใสก็ได้นะคะถ้าพืชของเราแข็งแรงแล้วโตแล้วนะคะ เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เป็นปุ๋ยหมดเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้ามีครบหมดนี่เราก็ดูแลครบหมดเลยนะคะ เตรียมน้ำใส่ถังนะคะ 20 ลิตรนะคะแม่จิ๋มคะแล้วถ้ามีพืชมีต้นไม้น้อยๆนะคะ ใช้ไม่ถึง 20 ลิตรทำไงนะคะคุณผู้ชมก็ลดปริมาณลงไปนะคะ สูตรไม่มีตายตัวค่ะคุณผู้ชมปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะ อันดับแรกน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนี่แม่จิ๋มรองไว้นะคะ 3 ลิตรนะเทลงไปเลย คุณผู้ชมจะมี 1 ลิตร 2 ลิตรใช้ได้หมดละค่ะ ต่อไปค่ะน้ำปูนใสนะคะ 1 แก้วนะคะ 200 ถึง 250 ml นะคะ ป้องกันโรคเชื้อราทำให้พืชแข็งแรงด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังแม่จิ๋มจะใช้ 1 ช้อนเลยนะคะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา สักครึ่งช้อนแกงเรานี้แหละนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คุณผู้ชมจะใส่บัวรดน้ำไปรด พืชผักสวนครัวหรือว่าจะ ราดลงดินได้เลยนะคะ สัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะ คุณผู้ชมจะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ มีรากที่ดี มีใบที่เขียวงามค่ะ เราไปรดพืชผักกันเลยค่ะ คุณผู้ชมจะใส่บัวรดน้ำก็ได้นะ สะระแหน่นะคะกำลังโทรมแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าใบเขาเริ่มเล็กลงนะคะ คุณผู้ชมก็บำรุงสักหน่อยนึงนะคะ ใบไหนที่ไม่ไหม้ยอดไหนที่ไม่ดีนะคะ เด็ดออกค่ะ สะระแหน่นะคะ ถ้าเราไม่เด็ดเขาก็ไม่แตกนะคะ คุณผู้ชมเขาก็จะยาวเป็นเถาเลยนะคะ ใบก็จะเล็กแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมบำรุงเลย เป็นการทำปุ๋ยด้วยตัวเองง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมทำได้ทุกท่านนะทำเลยสูตรนี้ดีค่ะ ทำแค่ถังเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบำรุงได้ทั้งสวนเลยนะคะ ไม้ดอกนะคะลดเลยค่ะ ถ้าออกดอกแล้วอย่าลดให้โดนดอกนะคะ ให้ลดลงดินนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการให้บำรุงใบบำรุงต้นนะคะให้เขียวงามนะคะลดเลยเนี่ย มาดูกระถางนี้นะคะสะระแหน่นะคะแม่จิ๋มใช้ไป ไม่นานนะคะ ใบเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะแตกยอดใบเต็มกระถางเลยค่ะ เพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะ เราสามารถใช้สลับกับสูตรอื่นได้นะคะคุณผู้ชม เราก็จะมีพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เจริญเติบโตดีค่ะ ไม้ประดับนะคะบอนสีใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะอุ้ยสูตรนี้เด็ดเลยค่ะคุณผู้ชมจะทำให้เขานะ แทงหลอดแตกกอนะคะแล้วก็ต้นแข็งแรงลำต้นไม่หักโค่นง่ายด้วยนะคะ เหมาะสำหรับไม้ประดับมากๆเลยค่ะ1 แก้วโตๆเลยนะคะ ใช้ประจำค่ะคุณผู้ชมต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงนะคะ มาดูผลลัพธ์หลังจากที่เราใช้ไปค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ต้นไม้นะคะ งามมากนะคะ หนาแน่นเลยนะคะ มีหน่อมีหลอดนะคะ มีต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาไปย่อยสลายนะคะ ดินทำให้ดินของเราดีค่ะ ดินร่วนซุยนะคะ ไม่แน่นไม่แข็งเนาะพืชของเราก็เลยเขียวงามโตเร็วนั่นเองนะคะเดี๋ยวแม่จิ๋มจะให้ดูดินที่ แม่จิ๋มปลูกไว้นะคะ เห็นไหมคะ ดินเขาจะร่วนซุยค่ะ ระบายน้ำได้ดีพืชของเราก็จะมีราก ที่ดีนะคะ เห็นไหมคะ ดินร่วนซุยมาก ดีต่อระบบราก อย่างที่เขาบอกนะคะ ถ้าดินดีปลูกอะไรก็งามนะคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยด้วย คุณผู้ชมดูกระถางนี้สิหนาแน่นมากนะคะเขียวงามนะคะ ใบใหญ่สวยนะคะ มีหลอดมีหน่อทะลุออกมาเต็มเลย เพราะว่าดินดีนั่นเองนะคะแม่จิ๋มก็จะใช้นะคะ สัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะ แก้วโตๆเลยลดเลยค่ะ เป็นการทำปุ๋ยใช้เอง แบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากด้วยคุณผู้ชมสามารถทำได้ทุกท่านเลยนะจ๊ะ ต้นกล้ามะละกอค่ะคุณผู้ชมดูสิคะวิใบใหม่นะคะ แตกออกมาต้นแข็งแรงมากดูลำต้นเขาแข็งแรงดีนะคะคุณผู้ชมใช้บำรุงได้นะคะ ต้นกล้าที่เรากล้าไว้นะคะสักประมาณ1 เดือนอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้เลยนะคะต้นเขาจะได้แข็งแรงเขาจะได้มียอดมีใบใหม่ให้กับเรานะคะ ป้องกันโรคเชื้อราได้อีกต่างหากค่ะ มาดูผักชีใบเลื่อยนะคะคุณผู้ชมมีประโยชน์มากๆนะคะ หอมด้วยนะคะ ใส่ต้มยำคุณผู้ชมเห็นไหมคะยอดใหม่ แทงออกมาแล้วนะคะ ดูใบเก่านะคะเขาโทรมแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมใช้วิธีนี้นะฟื้นฟู พืชผักสวนครัวนะคะ ที่โทรมๆได้เลยค่ะ ตอนแรกจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะ แม่จิ๋มใช้วิธีนี้แหละนะคะบำรุงแล้วก็กระตุ้นเห็นไหมคะใบใหม่เขาจะแทงออกมาค่ะ อันไหนที่มีดอกอย่างเงี้ย เขาจะทำให้โทรมง่ายคุณผู้ชมเด็ดออกเลยนะคะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆที่แม่จิ๋มขอแนะนำในวันนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ทำปุ๋ยไว้ใช้เอง กันแบบง่ายๆค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมทำกันแล้วหรือยังนะคะ รีบทำเลยนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกค่ะ เราทำปุ๋ยไว้บำรุงต้นไม้ด้วยตัวเองนะคะ ประหยัดด้วยเนาะหาของในบ้านเรานี่แหละนะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย สิ่งไหนที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่การทดลองแล้วก็วิธีคิดการใช้ค่ะ มีประโยชน์หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะแม่จิ๋มว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ